สบายดีสบายดีมดชุกุชุคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทั้งพังไทยและพังลาวทั้งมดชุกุทุกคนมนืเอนี้บาซิกสกับเซนเคยพาทานบงมาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชนบทลาวมืเอนี้าานชิผ้าทานมาชมมาหานะไหมบงเพื่อชีต้มคายมืออื่นเช่าเพื่อบางที่ก็เลือยกระเซียเอาไว้ลงใส่บาทแน่ เอา้ามาฮอดนี่ก็อยู่ในป่าหน่อไม้แล้วพาทันผูน้ชมมาหาหน่อไม้ฮอดป่าหน่อไม้เรียบร้อยไปไปขุดหน่อไม้นำเปล่าซิ์เลย มีแต่หนอก,ก็ตดัดนอบ่ใหญ่น่อง đây nó phồng này đinh, nó đinh. Hãy subscribe cho kênh Oh. ได้นอกขาวนอนใหญ่สักที ຄັກໆນໍນໍກໍຕາດอยู่ย່ว่าນໍໃຍ่

<Huh? S 2> หน่อก็ตัดบ่มีหยอนอ่อนเลย con hỉ ok này đây Ô, trong khó hình trình ở nhà ขาวใหญ่ขักี่ลีนอต้มแบบนี้โบดลดกก็จืดแล้ว,ว,าวขาวขักบบี่ลีนอ,อแบบนแซบอะไรีน่หวานยังไปต้ม เนาะสามนอซ้นอนกันเลยแบบนี้เชี่ยนใดไรด้สับแบบใดนมีแต่นอกระตัดมั่นี่อ่าได้มาหนอนหนึ่งนอสอง เอาสุดท้ายลุงนบบนี้เป็นต้มกินนี่แซบอลยรไนดะ้ต้มจำเจียประแดกเจียวกะปิแซบหวานต้มกัะโบดนโบใส่บบเปลืองพื้นจืดไว้แซบหวาน เป็นได้ได้ยังไ่วหนูใหม่นะพอใจมาอันเดียวไลได้ไลยได้เป็นได้มือนี้มีมันอยู่บัวไฮไลายได้บัวป่าบัวดงหาอืมหกนิ้งบุงนิ้งนะขนาดในนี้ในกล้องยังเห็นเป็นผูงอยู่มันมีสป็อกสเปรย์เลยหนูดิบๆเลยฟิลึกอะไรโหดเกิน phong yung la na nhiao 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 nhap na tham pho som oi n u n g l i li i Akalina na nika. นี่ผลงานคอมบอสิดลายอยู่มานี่มันนอขาวขักอะไรมีแต่นออบอุวบอบอบุอบเอาไปต้มนี่ใส่เวลาบดนกระจืดบดเปื้องฟื้นอีกท่านผู้ชมเออขน,นอเคี้ยวนี่วอยมัดฟื้นไปไล่หมัดเตบิบต้มเผื่อสิจืดมาหอดนี่บอสิดกระชิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วขอบคุณสำหรับที่ทานผู้ชมที่เขากก้ามาชมเลาก็ติดตาม ขอบคุณทั้ง FC ซฝั่งล้วและ f อฝั่งไทยที่เข้ามาให้กำลังใจบอสิทเนาะต่อไปนี้บอะสิทกับบุม้มยังไลายุ่งมันไลยในป่านี่ไม่ได้ชี่ใจจบคลิปก่อนบ่วไวอะไยืนนั่งอยู่ซื่อไบ่ได้ได้ถามผู้ชมไหมยุ่งตอมปุ๊บลดเราต้องได้ตีงโตตลอดเวลาเอาวันนี้กับชิคอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสบายดี